นิยายเรื่อง กระจกบานนั้น ตอนที่สิบ การไถ่บาป สายลมยามเช้า พัดผ่านต้นพยอมเก่าอย่างแผ่วเบา ดอกไม้สีขาวตกเกลื่อนพื้นหน้าบ้าน เป็นเช้าที่ไม่มีเงาในกระจกอีกต่อไป เมษาเดินผ่านห้องใต้หลังคา เธอหยุดหน้ากระจกเงาบานเดิม ที่วันนี้เงาสะท้อนกลับมาเป็นของเธอเองไม่มีรอยเลือด ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีนวล เหลือเพียงเงาของผู้หญิง ที่กล้าทำในสิ่งที่ใครๆไม่กล้าทำ พูดความจริงออกไป หลายวันต่อมา เมษาตัดสินใจทำสิ่งหนึ่ง เธอจัดงานเล็กๆ หน้าเรือนไทยเก่า วางโต๊ะไม้เล็กๆ พร้อมกรอบรูปภาพขาวดำของหญิงสาวในชุดไทย เพื่อระลึกถึง คุณนวล หญิงที่โลกพยายามลืม แต่วันนี้ เธอได้รับการยอมรับว่าเคยมีชีวิตอยู่จริง งานไม่มีแขกมากนัก มีแค่เพื่อนบ้านอย่างป้าเพน ลุงศักดิ์ แนทที่เดินทางมาจากกรุงเทพ และลวิ แต่ความเงียบในงานนั้นอบอุ่นอย่างประหลาด เหมือนบ้านหลังนี้โล่งขึ้น เหมือนใจของคนที่อยู่ในนี้เบาขึ้นหลังพิธี เมษาหันไปถามลวิ ถ้าวันหนึ่ง ฉันเปิดบ้านหลังนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เล็กๆ จะมีคนอยากรู้ไหม ว่าเคยมีวิญญาณหญิงสาวถูกสะกดไว้ที่นี่ ลวิยิ้ม มันอาจไม่สำคัญว่าผีจะอยู่หรือไม่ แต่มันสำคัญว่าเรากล้าเล่าเรื่องของเหยื่อให้ใครฟังหรือเปล่า คืนสุดท้ายก่อนที่เมษาจะปิดบ้านเพื่อปรับปรุง เธอจุดเทียนเล่มหนึ่ง วางไว้หน้ากระจกเก่า แล้วเขียนข้อความแผ่นเล็กๆ วางไว้หน้ากรอบไม้ ยาย ขอบคุณที่เก็บความลับนี้ไว้อย่างเจ็บปวด และขอบคุณที่มอบหน้าที่เปิดเผยมันให้หลาน หลานทำเสร็จแล้วนะ เปลวเทียนไหววูบ ก่อนดับลงอย่างสงบ บทสั่งรมเรื่อง กระจกบานนั้น เมษาเลือกไถ่บาปแทนบรรพบุรุษ ด้วยการเล่าความจริง วิญญาณนวลได้รับการปลดปล่อย บ้านถูกปรับให้เป็นที่เล่าเรื่องอดีต ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรม แต่คือบทเรียนเรื่องการไม่เพิกเฉย ลวีและเมษาเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ ผ่านสิ่งที่พวกเขาผ่านมาร่วมกัน